สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาชมฝายน้ำล้นนะคะ ตอนนี้น้ำก็ล้นแล้วค่ะ น้ำมาแล้วค่ะ อันนี้ฝั่งเส้นถนน โนนธาตุประทายนะคะ เหมือนเส้นโนนธาตุประทายฝายน้ำล้นน้ำมาแล้วค่ะ แต่มาไม่มาไม่มาไม่เยอะ เพิ่งจะเริ่มมา เมื่อก่อนไม่มีน้ำเลยนะคะ ที่นี่แห้ง น้ำเริ่มมาแล้ว ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกับทุกคนนะคะ ทักทายสบายดีกันทุกคนค่ะ ฝายน้ำล้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ทักทายสบายดีกันทุกคนนะคะ ขออนุญาต จบคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ